ตาปาแสแม่
ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูห้องกันก่อน อันนี้เป็นห้องเล็ก นี่ มีราวตากผ้า อันนี้เตียงกี่ฟุตอะ อ๋อ เตียงใหญ่กับเตียงเล็ก นี่ มันเป็นเตียงใหญ่ แล้วก็เตียงเล็กอย่างนี้ ขนาดห้องมันเท่ากันปะ
น่าจะใกล้กันนะแต่เตียง
แต่ว่าห้องอันนี้ขนาดห้องเล็กยังกว้างเลยอะ
อ่ะ
ดูดิพื้นที่ อ๋อ แต่ห้องนี้ไม่มี ไม่มีตรงนี้ที่มันเป็นแบบกระจกที่ให้เห็นในห้องน้ำ
อ๋อ
เออ แต่ห้องน้ำน่าจะเหมือนอ่านรีวิวห้องน้ำไม่ทันแล้ว ปาเข้าไปแล้ว <laughs> ไป
ป้าบอกกัน
ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง แต่จะบอกว่าตัวห้องอ่ะ มัน มันมีสองฝั่งนะ เมื่อกี้ไปหลงอยู่ อันนี้อีกห้องหนึ่งค่ะ อันนี้ห้องใหญ่ ห้องใหญ่ได้ห้องติดกันเลย แต่ว่าเราจะขอเขานะว่าแบบว่าเออ ขอเป็นแบบห้องติดกันนะ อันนี้มีราวตากผ้า ใหญ่นะ นี่ ใหญ่แล้วก็มีที่วางกระเป๋าเดินทางด้านล่าง อ่ะเดี๋ยวเราวนไปฝั่งนี้ก่อนนะคะ มีตู้เย็นแต่ก็เป็นตู้เย็นเล็ก มีตู้เซฟนะคะ แล้วก็มีอะไร อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้มีกาต้มน้ำ มีน้ำ มีกาแฟ แล้วก็ไดร์เป่าผมให้ พอเราเช็คอินห้องใช่ไหมคะ เขาจะมีตัว snack ให้ก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายกับน้ำนะ น้ำจะมีโค้ก มีสไปซ์ แล้วก็มีน้ำส้มนะ เราเลือกเป็นสไปซ์มา ห้องใหญ่นี้จะได้สอง ส่วนห้องเล็กมาตะกี้จะได้หนึ่งชุดนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทีวีค่ะ มีทีวี ข้างล่างก็จะเป็นอะไร เป็นที่นั่งเหรอ หรือว่าเป็นโต๊ะกินข้าว เขาน่าจะทำเป็นโต๊ะกินข้าว อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ทิชชู่ แล้วก็มีโซฟา นี่ ก็ดีนะ แต่ว่าโซฟาก็คือจะไม่ได้ดูทีวี แล้วก็หันมาทางนี้ค่ะ เตียงนอนนี่ต่างจากห้องเมื่อกี้ รู้สึกว่าห้องเนี้ยใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละ เนาะ เพราะว่ามันจะมีห้องเมื่อกี้เป็นเตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็ก อันนี้จะเป็นเตียงหกฟุตสองอันก็เท่ากับสิบสองฟุตเลยเธอ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะชิดกันนะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่เด็กๆมาเล่นอีกทีหนึ่งว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน แล้วก็มีปลั๊กด้วย เป็นคนแบบของเยอะนะ ปลั๊กก็จะแบบต้องการเยอะๆนิดนึง นี่มีโทรศัพท์ และนี่ค่ะ ที่บอกห้องเมื่อกี้ มันจะเป็นกำแพงทึบเลย มันจะไม่มีตัว เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีตัวไอ้เนี่ยม่าน แต่ม่านมันอยู่ข้างนอกอะ ถ้าสมมติว่าแบบเจอคนขี้แกล้งหน่อยก็แอบจะแอบเปิดได้ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกัน นี่เอ้ยนี่จะให้ดูแอร์นะคะ เปิดแบบสัมผัส นี่ไม่มีปุ่มนะ เป็นแบบสัมผัสนะ นี่ อันนี้ห้องน้ำค่ะ กระจกบานใหญ่มาก ดูดิ บานใหญ่มาก กระจกเบ้อเร่อเลย จะเป็นอ่างล้างหน้าดูที่พื้นที่กว้างขวางสุดๆ กว้างขวางมาก ดู อันนี้ก็จะเป็น hand wash นะคะ แล้วก็มี cotton bud มี shower cap แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีนี่ และมีอ่างอาบน้ำค่ะ นอกจาก shower แล้วมีอ่างอาบน้ำด้วย ลูกฉันต้องชอบสิ่งนี้เนี่ย อาบไปมองเห็นคนข้างนอกไป เออดี นี่แล้วก็จะมีเป็นตัว hair wash กับ body wash ให้ด้วย นี่อุ้ยห้องถือว่าใหญ่มากนะ อีกอย่างหนึ่งคือ เธอดูระเบียง มันใหญ่มาก มันมีรองเท้าป่าวะ มีรองเท้าให้ออกไหม ระเบียงใหญ่มาก ลงไปเจออะไร โห สระว่ายน้ำนี่ไง มันมีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีสระว่ายน้ำตรงนี้ นี่ แล้วก็มีตึกนั่นตึกนี่ แต่จะบอกว่าใครจะมานะคะ มันจะงงๆนิดนึง เพราะมันจะมีตึก A กับตึก B อย่างเมื่อกี้ คือด้วยความผิดพลาดทางการสื่อสารเล็กน้อย ก็คือว่า พนักงานเนี่ยเขากำลังพูดกับอีกคนหนึ่งอยู่ แล้วเราก็ดันไปถามเขาว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ทางขึ้นอยู่ตรงไหน เขาก็เลยคิดว่ามาด้วยกันกับคนนั้นหรือเปล่า เขาก็เลยชี้มาว่าลิฟต์ไปอยู่ทางนี้ แต่จริงๆแล้วลิฟต์มันมีสองฝั่งนะ เธอต้องแบบว่าดูดีๆนะ นี่อันนี้ในห้อง ดีไหมอ่ะ ดีเนาะ ใหญ่มาก เธอดูห้องมันใหญ่มาก โคตรใหญ่เลย ดู ตายแล้ว เดี๋ยวขอตัวลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวจะเอาเขาเรียกอะไรล่ะ ชุดว่ายน้ำไปให้ลูกๆ เดี๋ยวลองชิมเฟรนช์ฟรายก่อน อุ้ยเฟรนช์ฟรายทอดใหม่ๆด้วยนะ ดู อืม อืม กรอบอยู่เลยเนี่ย อืม อืม กรอบๆเลย อืม อร่อยอ่ะ แล้วเฟรนช์ฟรายแบบใหญ่ๆเลย ดู เดี๋ยวลงไปว่ายน้ำกันค่ะ เรากำลังเดินไปสระว่ายน้ำกันค่ะ ดูทางเดิน อุ๊ย มีไดโนเสาร์ด้วย มีน้องไดโนด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้ผ่าน รู้แล้วว่าลิฟต์อะ คนละฝั่งจริง เดินผิดฝั่ง นี่ อุ๊ย มีเต่า เต่าของแท้ มีเต่าอะเต่าจริง เต่าจริง ลงน้ำแล้วเรียบร้อย โอ้โห
เวลา กอป้าเร็วไป bubble กัน
ตรงนู้นยังเดินถึง ตรงนี้เดินไม่ถึงแล้ว
กับกอดกออะไรป้ากอดกอดกอดอะไรป้านะ
น้องสูงประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบ
กอดอะไรป้าดีกอดสองข้างอะไรสองข้าง
ตรงนี้ไม่ถึงแล้ว
โอเค
โอ้
ไป bubble กันแล้วก็
อ่ะไปเร็ว
มีบันไดแล้วเอาเวลาบันได
นี่บับเบิ้ล
โอ้
โอ้โห ชิวปะ ชิวปะเดี๋ยวซูมซูมซูมนี่
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
สบาย
หนึ่งสองสามวาจาหนึ่งสองสามวาจา เออ ชิวมากเออเข้ามาใน Kids Club แล้วค่ะ มาดูของเล่นมีแทมโพลีน มีของเล่นปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนี่มีสไลเดอร์ด้วย บ่อบอลของเด็กจิ๋วนะ นี่ แล้วก็ของเล่นมันก็เป็นสไตล์แบบเด็กเล็กอะ่ะนี่ มีเครื่องทรงตัวใช่ไหม แล้วก็อะไร ต่างๆมีถุงมีฐาน ก็มีของเล่นรถฟงรถไฟนิดๆหน่อยๆข้างนอกออกไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำแล้ว ประมาณนี้ ระหว่างรอเด็กว่ายน้ำสระว่ายน้ำปิดประมาณทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ประมาณหกโมงแล้ว ใช่ สบายเลย มีที่ให้นั่งเยอะอยู่ นี่แล้วก็คิดขับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ขนาดวันหยุดยาวนะยังรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ดูดิสบายสบาย ตั้งหน้าตั้งตารอพรุ่งนี้ไปกินบุฟเฟ่ต์ เออเด็กๆเพิ่งว่ายน้ำเสร็จเพิ่งเห็นห้องครั้งแรก
อุ้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
อีหนูชอบอ่ะ
เหรอ
โอ้ใหญ่
มันใหญ่เนาะ
มา มาอีกวันได้ปะ
มาอีกว่า
เป็นแล้ว
ที่หนูชอบป่ะ
นี่ไปดูแล้ว วิหนาวอ่ะ ไปเร็วเดินไปสิ เดินไปสิ ว้ายดูดิเตียงใหญ่เปล่า
โอ้ my god แล้วดูที่นั่นเลย
เออดูห้องน้ำดูห้องน้ำนี่เห็นป่ะเวลามาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่ห้องน้ำ
ว้าว ไหนอ่ะ
เฮ้ยบาจาไม่ขึ้นเตียงดูมี
ชอบอ่ะ
มีอ่างอาบน้ำด้วยไปอาบไหม นี่เฟรนช์ฟรายแห้งหมดแล้วมั้งเนี่ย
ไปได้นี่
ยังอร่อยอยู่ไหมเนี่ยเฟรนช์ฟราย
อ่ะ
ว้ายกินเฟรนช์ฟราย กรอบอยู่ปะเออทำไมเขาทอดยังกรอบอยู่เลย
เนี่ยไม่กรอบนะ
อื
Welcome
ม
อุ้ย
Welcome โอ้โห ระเบียงใหญ่ขนาดเนี้ย
เออระเบียงใหญ่มาก ว้าย กินกันใหญ่เลย กินกันใหญ่เลย โอ้โห ยำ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 ไปอีก
จะได้อยู่ข้างใน
อืม
วันนี้เรา
ไปแล้วเฟรนช์ฟรายไปแล้วเฟรนช์ฟรายไปแล้วโอ้ยตาเป็นลูกเป็ดเลย เฟรนช์ฟรายไปแล้ว
โอ้มีที่วางเลยนะ
<laughs> มันกว้างมากเลยดู
นี่เราจะ
ดู
เปิดน้ำนะคะ
ครับ เราไปกินข้าวกันนะครับ ในโรงอาหารสวยมากเลยครับ
เรามาสายนะ เรามาแบบเก้าโมง ข้าวสวย ข้าวผัด ข้าวผัดนี้น่ากินไหม เอาไหม ข้าวผัด ผัดมาม่า ผัดมาม่า
โอ้มีเวลามีผัดมาม่าด้วยนะ
ผัดปลาขึ้นช่าย อู้อันนี้เยอะมากเลยนะ ผัดกวางตุ้ง อันนี้อะไร ข้าวแกงเขียวหวาน ว้าย มีขนมจีนด้วย น่ากินจัง อันนี้อะไรข้าวต้มเหรอ
ต้ม
ข้าวต้ม ไปเดินไปดูตรงนี้มีที่นั่งอีกนะ
อ๋อนี่นี่ มาซาล่า มีมาซาล่า
นี่มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักอะไร
ก็บอกว่าอะไรนะโคมาซาล่าคืออะไร
ไม่รู้แปลว่าอะไรไม่รู้
นี่คืออะไร
เดี๋ยวดม
เออ มันมีแป้งนานปะที่เนี่ย ใช่ปะ
เด็ดได้มา
ผัดมันฝรั่ง เอ้า เหมือนดูรีวิวมามันมีแป้งนานไม่ใช่เหรอ
เอาเราพูด
ชิคเก้น
พี่ก็กิน ได้กินนะ
กลิ่นเหมือนกลิ่นขมิ้นเหรอ
แกงกะหรี่อ่ะ
อยากกินไส้กรอกเปล่าๆจังเลย
เออ นี่เอาไข่ไข่ดาวไหม
ไหน
มีไข่ดาว เอาปะ เอาไข่ดาวปะ
เอา
เออ ฝั่งนี้มีสลัด
เอานี้ได้ไหม
เออ มีคอนเฟก
นี่
อ้าวทำไมไม่เห็นมีแป้งนานเลย
อันนี้ป่ะ เอา
ขนมชั้นเหรอ กับข้าวนี่แบบใช้ได้เลยเนาะ
อืม ข้าวเข้มข้นเนี่ยข้าวผัดก็อร่อย
เมื่อกี้ปลาผัดขึ้นช่ายอ่ะ
ผัดผัก
อันเนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ มันเข้มข้นมากเลย แล้วก็ผัดมาม่าก็อร่อย ข้าวต้มก็อร่อย ปรุงนิดเดียวนะ แต่อร่อยมากเลย งงเนาะ กับข้าวก็มีไม่เยอะแต่ว่าทำอร่อย แกงเขียวหวานอร่อยไหม
อืม แล้วก็
ดูน่ากินนะแบบมีขนมจงขนมจีนด้วย
อืม
เผ็ดไหม ไม่เผ็ด แต่เข้มข้นเหรอ
ถ้าอยากกินเผ็ดก็
ใส่พริกเพิ่ม
เติมพริกน้ำปลา เขาใส่มะนาวเลยนะพริกน้ำปลาก็ดี
เหรอ เออ ดี แล้วดูไข่ดาวดิ ไข่ดาวแบบฉ่ำ แล้วเขาแยกทำด้วยนะว่าแบบสุกกับแบบไม่สุก ทำดี นี่ดูลูกชาย อาหารเช้าผ่านเลย ดีมาก ตอนนี้เราเดินทางมาที่โรงแรมแกรนด์พาลาโซแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินบุฟเฟ่กัน มีไดโนเสาร์ด้วยพี่เขาบอกมีไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์สองตัว อ๋อ มันต้องมีเซ็นเซอร์แน่เลย
เออ
อันนี้เป็นอะไรคะ
ไดโนเสาร์ ใครเคย
ดู มีไดโนเสาร์ด้วย เขาบอกเข้า playroom ได้นะ ไปดู playroom ไหม พนักงานแบบ พนักงานแบบบริการดีมาก
ใครเคยมาที่นี่ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ
ไปดูปะ ดู playroom ไหม
อืม โอเค
เขาบอก โอ้ ต่อ playroom
เพลงน่าน่าจะปิดแล้วอะ
ไม่ เขาบอกเข้าได้
แล้วทำไมมันมืดขนาดนั้นล่ะ
เข้าปะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ แต่มันเล็กๆเองลูก
ไม่เป็นไร
playroom มันเป็นแบบบ้านบอลเล็ก
อยากเข้าอ่ะ
ๆ อย่าเข้า เนี่ยไปนั่งนะ ไปนั่ง นั่งกับกงไปเนี่ย คนมานั่งรอกินบุฟเฟ่กัน ไปแล้ว วาย เราจะได้กินข้าวแล้ว ดีใจปะ โอ้โห มีฟองดูด้วย ดูฟองดูดิ มีพิซซ่าด้วยนะ น่ะ ป่ะ อุ๊ย มีโต๊ะเด็กด้วยน่ารักจังเลย วาย ดูซูชิ
มีแซลมอน แซลมอนต้องสั่ง
อุ๊ย มีปูอัดด้วย เอาเปล่า
เทมปุระ
ไป ไปดูพิซซ่า
นี่อะไรอ่ะ
พิซซ่า ระวังโดนเขา
เป็ดปักกิ่ง
อันนี้หน้าอะไร เอาไหม พิซซ่าหน้าแซลมอน <laughs> ไม่กินปลาแซลมอน <laughs> อันนี้ซุป อันนี้นะ อุ้ยซีฟู้ดผัดพริกเผา อุ้ยนี่น่ากินน่ะ ปลาทอดซอสมะขาม อุ้ยนี่ก็น่ากิน ผักรวมน้ำมันหอย ข้าวสวย อุ้ยมีเทมปุระด้วยเวลา
เดี๋ยวมารอเอาแซลมอนกัน
นี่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  มินิสเต็ก ก๋วยเตี๋ยว อุ้ยไปดูไปดูกุ้งเร็ว
ไม่ได้อยู่ที่ตัวเองอ่ะ
วิอันนี้ก๋วยเตี๋ยว มีกุ้งมีกั้ง เวลามีกุ้งด้วยเอากุ้งป่ะ มีปลาหมึกปลาหมึกไหมปลาหมึกเอาวะ
ม่วงอะไร
เอามะม่วง
อะไรคะ มะม่วงอะไรป้าบอกว่าง่วง <laughs> ไม่ใช่มะม่วง
มาม่า
มีไข่กระทะเอาไหมไข่กระทะอะไรคะ
เอาตักกุ้งให้หน่อย เฮ้ยขอโทษครับ
ไป เอานี้เอาเอาแต่แป้งกับเป็ดได้ไหมคะไม่เอาผัก ค่ะ ไปไปนั่งก่อน เนี่ยไปดูไปดูไปดูฟองดูเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเอาเป็ดปักกิ่ง
ที่ ที่มันมีมีในมีในทีวีอ่ะ
เออเนี่ยฟองดูเนี่ย
ถ้าอยาก
แป๊บหนึ่งอ่ะ
อยากกินแคนดี้อ่ะ
ฟองดู มีนี่ด้วย เฮ้ยมีน้ำด้วย
อยากกินเยลลี่อ่ะ
นี่อ่าอ่าดูน้ำก่อนจะเอาน้ำอะไร อันนี้คือน้ำ
น้ำเป๊ปซี่
แล้วก็มี soft serve ด้วย อ่ะ ตัก ว่าจะกินอะไรอยู่คะ เป็ดปักกิ่งเหรอ อร่อยไหม อือหือ นี่ ที่ตักมา แซลมอนเติมได้ตลอด ซูชินิดหน่อย กับข้าว นี่ก็กินแต่เป็ดปักกิ่ง อะไรคะ อันนี้มีบุฟเฟ่เบียร์ด้วยนะ จะมาลองกินแซลมอน อืม ก็มันๆอยู่นะแซลมอน อันนี้ปลาสามรสน่ากินมากเลย อืม ไม่ค่อยกรอบแหละ แต่รสชาติได้อยู่
ใครชอบกินร้านนี้
แต่ไม่ค่อยกรอบ อืม
ฝากกดไลค์กด subscribe และกดทุกอย่างกดหัวใจที่เยอะสุดด้วย
กดให้หมดเลย มีอะไรก็กดให้หมด
นี่ คนนี้กินเป็ดปักกิ่งจานที่
ที่สี่แล้วมั้ง
ที่จานที่สี่ได้แล้วมั้ง กินคุ้มต้องเป็ดปักกิ่งนั่นแหละ
เอาไหม แล้ววาจากินอันที่อะไรแล้ว
อืมเสียดายอันนี้อร่อย แต่ว่ามัน มัน มันเย็นอะ
เออแล้วจะปักกิ่งแล้วเนื้อมันอยู่ไหน
อ่ะ
มันเย็นชืดแล้วอะ
อยู่อ๋อเนื้อไม่มี
อืมเนื้อเนื้อ
อ่ะป้ากินเดี๋ยวเนี่ย
แต่รสชาติมันอร่อยเนาะ มีกุ้งผัดพริกเผา อืม นี่ก็ใช้ได้นะ หอมหอม
เดี๋ยวขอกินก่อนนะยังไม่กินเลยเดินไปเดินมา
มีหอยด้วย อ่ะมาจะอ่ะถือ อันนี้ไว้ที่ถือค่ะ เอาไว้ถือ อืม เขากินผัดไทย เขามากินบุฟเฟ่ต์เขากินผัดไทย
ไม่มีที่วางแล้ว วางด้วยได้
อร่อยไหมไม่อร่อยอ่ะ เอาพิซซ่าไหมเนี่ย
แล้วจะดาวน้ำยังอ่ะ
เออไม่เอาถ้าไปเอาเกียร์ หรือว่าจะจะมาทำอะไร จิ้มช็อกโกแลตใช่ปะอ่ะผลไม้หยิบไม้หนึ่งค่ะ
ลองดู
อันไหนคะเอาไม้เล็กๆเออนั่นแหละนั่นแหละหยิบเลย
อ๋อ
โอเคจะจุบช็อกโกแลตเลยค่ะจุบอย่างนี้นะ
ทำเป็นปะเนี่ย
จุบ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 โอ้มามาดู จุบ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 โอเคห้ามปล่อยลงมานะ ร้านนี้ได้ปะปุ๊บโอ้มามาดูมาดูนะ ว้าว ว้าว ชุบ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 
อื
ว้าว
มเอาเยลลี่ไหมเอาเยลลี่ไปได้ปะเยลลี่ไหม
เดี๋ยวเล็กกี่ชิ้น เอาปะกี่ชิ้นชิ้นหนึ่ง
ไม่หรอ
เออกินออกมาเลย
โอ้โหเริ่มแล้วครับผม
ยกกินอย่างอื่นได้เลย
เริ่มแล้วอร่อยปะ
แต่มาก็ไปต่อเนี่ย
ช็อกโกแลตอร่อยไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เดินไปดู
โอ้โห ข้างในมีอะไรนะอันเนี้ยมัชเมลโล่ไม่ใช่หรอ โอ้ย แล้วมันไม่แข็งหน่อยเหรอฟองดูเนี่ย ฮะ อร่อยอ่ะอุ้ยดูดูได้ดิ โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห อือหืออาหารใช้ได้ไหมคะ
อืม
ผัดไทยใช้ได้ไหม
คอยให้อร่อย
อร่อยเหรออุ้ยต้องลองผัดไทยซะหน่อย
แต่ต่อคิวนานนะ
ฮะ
ก็ไม่มีคิวไม่มีคิว
ต่อคิวนานเนาะเออไปต่อผัดไทย เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะวันนี้จะเช็คเอาท์แล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวเราจะไปดูวันนั้นลืม ว่าระเบียงอ่ะ คือระเบียงอ่ะมันใหญ่มากใช่ปะแล้วเธอดูนะ มันสามารถแบบ มีตรงนี้ได้อีก คือปิ้งหมูกระทะได้เลย อันนี้ค่ะเห็นสระว่ายน้ำด้วย เหมือนวันแรกมาเราจะแบบ นี่ ดูลูกชายลูกสาวว่ายน้ำอยู่ เห็นเปล่า อยู่ตรงนู้นนี่ แดดเริ่มร้อนละ เราจะมาสรุปให้นะคะว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างในการพักสามวันสองคืนของเรานะคะระหว่างเก็บของไปด้วยนะก็คือเมื่อกี้ลูกชายลูกสาวกำลังว่ายน้ำอยู่เราก็มาเก็บของไปพลางๆก่อนละกันเนาะ ก็สำหรับที่นี่นะคะจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่แบบชอบมากก็คือนี่ค่ะห้องมันใหญ่โตมโหฬารมากดู แบบใหญ่มากนี่คือแบบนอนกับสี่คนแบบกว้างมากแล้วก็ที่ตรงที่หน้าเตียงนี่ก็เยอะที่บนเตียงหกฟุตกับหกฟุตรวมเป็นสิบสองฟุตก็คือแบบใหญ่แบบหืมคือลูกวิ่งเล่นได้ทั้งโถงข้างหน้าทั้งบนเตียงคือแบบโห ถูกใจมากสิบสองฟุตจุกๆไปเลยก็บริการค่อนข้างดีนะคะแบบพนักงานดูแลดีมากน้องคนที่เป็น จะเรียกว่าอะไรล่ะคือเขาอยู่ในส่วนของตรงที่จอดรถแต่เขาก็คือ เป็น feel เหมือน bellboy เนี่ยแหละ เป็นน้องแบบเด็กๆหนุ่มๆหน่อย คือแบบน่ารักนะคะ เขาจะคอยมาเปิดประตูรถให้ แล้วก็ของเรามีคนแก่ด้วยเนาะ เขาก็จะมาช่วยแบบพยุงขึ้นลงบันไดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะตอนมาเช็คอิน หรือว่าตอนที่เราแบบออกไปข้างนอกมาแล้วเราแบบจะ drop drop พ่อแม่ลงจากหน้าหน้าหน้าโรงแรมอ่ะ เขาก็คือแบบวิ่งเข้ามาช่วยตลอดเลยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเออเขาน่ารักมากเลยแบบอบรมดูแลพนักงานค่อนข้างโอเคเลยเนาะ แล้วก็ในส่วนของอาหารเช้านะคะ ก็เป็นอะไรที่อาจจะมีไม่ได้เยอะมาก คือเมนูอาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่ารสชาติก็โอเคนะ ใช้ได้เลย สองวันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าคล้ายๆกัน เราก็เลยไม่ได้ถ่ายวันที่สองมา คือตัววันที่สองอ่ะ มันจะอย่างเช่น จากผัดมาม่าเป็นผัดไทยอะไรอย่างเงี้ย จากข้าวต้มเครื่องเป็นข้าวต้มข้าวต้มกุ้ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบนิดนึง มันจะมีแกงแบบเขาเรียกอะไรแกงอินเดียใช่ปะ ก็จะแบบเปลี่ยนประเภทไปเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือโดยรวม base ก็คือค่อนข้างที่จะคล้ายๆกัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา เพราะว่าขนมปังอะไรมันก็แบบเหมือนเดิม ก๋วยเตี๋ยวก็คือเหมือนเดิม ส่วนสระว่ายน้ำก็ไม่ได้ใหญ่แบบเหมือนพวกสวนน้ำ แต่ก็ไม่ได้เล็ก บางที่เล็กกว่านี้ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าก็กำลังดีนะ มาในส่วนที่ไม่ชอบบ้างนะคะ ส่วนที่ไม่ชอบเลย อย่างแรกเลยค่ะ เข้ามาในห้องน้ำเนี่ย ตัว ตัวก๊อกน้ำ ตัว shower หมายถึงก๊อกน้ำในอ่าง shower ในอ่าง แล้วก็ shower แบบที่เป็น เป็นห้อง shower อะ คืออุณหภูมิน้ำอะ มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ คือบางที่ถ้าเราปรับ คือส่วนใหญ่อะทุกที่อะ เวลาปรับอุณหภูมิเท่านี้มันก็จะไหลเท่านี้ใช่ปะ ปรับอุ่นมันก็จะอุ่น ปรับร้อนก็ร้อน ปรับเย็นก็เย็น แต่เนี่ยมันจะเป็นความที่ร้อนเย็นร้อนเย็นร้อนเย็นสลับกันตลอดเวลา แล้วอาบไปก็จะสะดุ้งไป คือเราต้องหาจังหวะเข้าไปเอง อย่างบางทีเราจะล้างหน้าอย่างเงี้ย มาเย็นๆอยู่ปุ๊บมันร้อนมาเลย แล้วก็เย็น แล้วก็ร้อน แล้วก็เย็น แล้วก็ร้อน คือแบบอะไร คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าอาบลำบากนิดนึง แล้วแบบเรามีเด็กอะ เออ มันหาจังหวะที่จะแบบร้อนเย็นร้อนเย็น คือแบบเหมือนเล่นเกมอะ คือร้อนเย็นร้อนเย็นตลอดเวลา อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบก็คือน้ำในชักโครกค่ะ มันไหลตลอดเวลา คือมันไม่ปกติอะ แล้วเราจะเปลี่ยนห้องก็ไม่ได้ เพราะว่าเรา request ไปห้องติดกับอากงอาม่าใช่ปะ เออ แล้วถ้าเราเปลี่ยนห้องมันอาจจะกระโดด เพราะว่าแถวนี้มันเต็มหมดแล้ว อันนี้มันคือห้องสุดท้ายแล้ว นั่นแหละ ชักโครกมันจะไหลตลอดเวลา แล้วสักพักเดี๋ยวมันก็ flush ลงไปเอง ก็คือแบบนอนๆอยู่ก็ได้ยินเสียงแบบ flush ลงไปอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างเป็นจุดที่แบบว่าน่ารำคาญนิดนึง ใครที่แบบว่าชอบนอนเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบนอนไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีเสียงน้ำไหลตลอดเวลา แล้วก็มี flush ลงไปเป็นช่วงเป็นระยะตลอดเลยนะ ก็นี่ก็เป็นสิ่ง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งสุดท้ายก็คือที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถมันจะค่อนข้างเล็กนิดนึง ลงมาข้างล่าง แล้วมันก็จะแบบถ้าช่วง prime time อาจจะแบบไม่มีที่จอด อาจจะต้องไปจอดริมถนน อย่างเมื่อวานเนี่ย เอ แฟนออกไปชาร์จรถ แล้วเข้ามาดึก ก็เลยทำให้ไม่มีที่จอดรถก็เลยต้องออกไปจอดริมถนนแล้วแบบถนนมันก็เล็กๆแคบๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนิดนึงเนี่ยแหละโดยรวมก็ถือว่าชอบค่ะโอเคมากเลยอ๋อแล้วก็บุฟเฟ่ก็ ดีแต่ไม่ได้ถึงกับว้าวแบบโอ้โหอลังการนั่นโน่นนี่แต่ว่ารสชาติดี นั่นแหละชั่งน้ำหนักเอาดูว่าจะเอาแค่วันเดียวหรือสองวันแต่ส่วนตัวก็พักสองคืนก็เอาบุฟเฟ่แค่วันเดียวพอวันอื่นก็ไปกินที่อื่นดีกว่า นะโอเคไปแล้วค่ะ